สวัสดีครับทุกคนที่นี่ทุเรียนโพนเพ็กทุเรียนอินทรีย์ไร่ใจดีจังหวัดขอนแก่น วันนี้ไร่ใจดีจะพาทุกคนมารีวิวทุเรียนที่ปลูกครบ 3 เดือน หลังจากที่เราเอาทุเรียนขนาดก็เรียกว่าจิ๋วก็ได้เพราะว่าความสูงอยู่ที่ประมาณ 65-70 เซนมาปลูกเพื่อที่จะทดสอบดูว่าการนำเอามูลไส้เดือน นะครับเน้นว่าการนำเอามูลไส้เดือนมารองก้นหลุมแล้วก็มาคลุกกับดิน กลบ หลุมปลูกทุเรียน ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงผ่านไป3 เดือนมาดูผลที่เกิดตามมาแล้วก็ มาดูสิ่งที่ ไร่ใจดีคาดไม่ถึงว่าจะทำให้เกิดผลเสียหายกับทุเรียนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว นั่นก็คือไก่ป่าที่ทางไร่ใจดี ได้มาปลูกทุเรียนแต่พื้นที่เนี่ยอยู่ติดกับป่าธรรมชาติมาดูกัน ตรงฝั่งนู้นนะครับจะเป็นถนนกั้นแล้วก็ติดกันข้ามถนนไปก็จะเป็นป่าธรรมชาติ ตลอดแนวไปทางนู้น ประมาณ400 ไร่เป็นป่าเบญจพรรณ ทีนี้จะเป็นแหล่งชุกชุมของไก่ป่า พอเช้าขึ้นมาปุ๊บไก่ป่าพวกนี้ก็จะข้ามฝั่งมาแล้วก็มาหากินใน ไร่ใจดี มาหาคุ้ยเขี่ยมาไข่ไว้ตามพงหญ้าที่ยังไม่ได้ตัด เจอบ่อยครั้งละ4 ฟอง 5 ฟองแล้วสุดท้ายเขาก็จะมาคุ้ยเขี่ย ต้นทุเรียน ทีนี้เผอิญว่า ไร่ใจดี เพิ่งจะ เอาสแลนที่คลุมโคนทุเรียนออก ทีนี้พอเอาออกปุ๊บเช้าขึ้นมาก็เป็นเรื่องเลย เรามาดูใกล้ๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนที่ปลูกไป3 เดือนหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ผมเอาฟางข้าว มาคลุมโคนต้นแล้วก็คลุมด้วยสแลนอีกทีหนึ่ง แต่พออายุของทุเรียนครบ3 เดือนผมก็ทำการรื้อ ฟางข้าวออกแล้วก็เอาสแลนออกเพื่อที่จะเปิดโล่ง ให้กับทุเรียนเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วย ทีนี้ก็จังหวะที่ ลืมไปว่าไก่ป่าเนี่ยเคยมาคุ้ยเขี่ยในช่วงแรกๆที่ผมปลูกทุเรียนแล้วเจอปัญหานี้มาก่อน ก็เลยยังไม่ทันนึก แล้วก็ระวังไม่ทัน ก็เป็นเรื่องเลยครับเนี่ยเขามาคุ้ยตรงเบ้าทุเรียนพอดีเลย แล้วรากก็กำลังแผ่ออกมาเนี่ย เป็นรากของทุเรียนกำลังแผ่ออกมา รอบๆต้นเลยเป็นรากทั้งนั้นเลยทีนี้ถ้า ปล่อยไปโดยที่เราไม่ ป้องกันแล้วก็ไม่ดูแลต่อคือปล่อยไปสภาพนี้แดดก็จะเผาตรงนี้ เจออุณหภูมิของแดดไปเรื่อยๆ ทีนี้สุดท้ายก็ทุเรียนก็จะเฉาตายไปในที่สุด ทีนี้สภาพของทุเรียน3 เดือนเป็นไงบ้างเรามาดูกันครับ นี่ครับ กำลังแตกยอดสวยเลยทีเดียว นี่คือทุเรียนที่ ปลูกด้วยมูลไส้เดือนแล้วก็ ตลอดระยะเวลาที่ปลูกมา3 เดือนก็ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักปลา ที่ฉีดพ่นทุกๆ7 วันทุกๆสัปดาห์นะ เนี่ยกำลังแตกยอดสวย เราไปดู อีกสักต้นกัน นี่ครับเป็นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกในรุ่นเดียวกัน จะสังเกตเห็นนี่คือยอดนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคนะครับเผอิญว่า ช่วงที่ปักหลักมาโดนยอดเขาแล้วก็หักไป แต่ทีนี้ถ้าดูยอดตามกิ่งอื่นเนี่ยก็มีการทอดยอดออกมา ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่2แล้วนะครับ ระยะเวลา3 เดือนที่ปลูกไป นี่คือผลของ การใช้มูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ ฉีดพ่น แล้วก็เดือนที่2ผมก็ นำเอามูลไส้เดือนเนี่ยมาโรยรอบๆเหมือนกัน เรามาดูฤทธิ์ของไก่ป่าอีกต้นหนึ่ง <laughs> คล้ายกันเลยครับปัญหานี่ เขามาคุยเขี่ยคือ นิสัยของไก่ป่าไม่ว่าไก่ป่าหรือไก่บ้านทั่วไป ถ้าเขาเห็นเศษฟางมาคลุมเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติที่เขาจะคุยหาเพื่อที่จะหาหนอนหา แมลง กิน ทีนี้พอคุยไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมาเขี่ยเอารากทุเรียนนี่เห็นไหมรากทุเรียนโผล่ออกมาข้างๆเหมือนกับต้นเมื่อกี้ เนี่ยโผล่ออกมา ซึ่งเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงโคนต้นทุเรียนก็เป็นยอดเป็นรากของทุเรียนทั้งนั้นเลย ทีนี้ถ้าปล่อยไปเหมือนกัน ก็จะโดนแดดแผดเผาเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการแก้ไข ก่อนอื่นที่ เราจะทำการ บอกวิธีว่าจะป้องกันปัญหายังไงเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดู ต้นทุเรียนที่ปลูกพร้อมกัน แต่ปลูกด้วยวิธีไม่ได้รองก้นหลุมซึ่งผมดู ตัวอย่างตามคลิป ของท่านอื่นที่แนะนำไว้ว่าการปลูกทุเรียนไม่ต้องรองก้นหลุมแต่ว่า ตามความเข้าใจผมเท่าที่บอกไปว่า ดินของที่นี่โดยเฉพาะที่นี่นะครับทางภาคอีสานเนี่ยเหมือนกันในพื้นที่ที่เคยมีการเพาะปลูก โดยเฉพาะมีการปลูกมันมาก่อนนะจะเห็นเศษตอมันโผล่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยแต่ก่อนปลูกมัน แล้วก็ปลูกยูคาลิปตัส เป็นอะไรที่เขาดูดซับธาตุอาหารในดิน เก่งจึงทำให้ดินเนี่ยจืด ผมก็ เข้าใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องรองก้นหลุมด้วย ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งให้ทุเรียนเนี่ย ในช่วงที่เขาเจริญเติบโตใหม่ๆเดือน2เดือน3เดือนแรกเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้อง หลังจากกินอาหารในถุงครบถ้วนหมดแล้วเขาก็จะกินจากข้างนอก นี่คือผลที่เขากินจากมูลไส้เดือนที่ผมลองก้นหลุมไป นี่ครับ แต่ต้นอีกชุดหนึ่งผมทดลองไปเข้าใจว่าน่าจะ3-4 ต้นประมาณนี้ปลูกโดยไม่รองก้นหลุมเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูว่ามีความต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาถึงแล้วครับ ชุดที่ผมทำการทดสอบทดลองดูโดยปลูกโดยที่ไม่ได้รองก้นหลุมมี1 2 3ดูยังแกลนอยู่นะครับไม่กระเตื้องแล้วก็ ลักษณะใบก็ แห้ง ยอดไม่ออก นะครับแกลนเรียบร้อยก็ต้องทำการ ปลูกใหม่แทนที่ ต้นนี้ก็มีการแตกยอดใบเก่าร่วงแต่ว่าก็ยังถือว่า ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร แตกเพื่อที่จะฝืนธรรมชาติว่าแตกให้เขาอยู่รอดในช่วงจังหวะที่ ไม่มีอะไรจะกินคือ เป็นการดิ้นรนของต้นไม้แตกยอดออกมาเพื่อที่จะฝืน ธรรมชาติให้เขาอยู่รอดสลัดใบเก่าออกแต่ถ้าต่อไป ไม่มีอาหารกินสุดท้ายก็เหี่ยวแห้ง ตายไปในที่สุดหรือถ้าปล่อยไปโดยที่เราเอาปุ๋ย หมักปุ๋ยอะไรมาใส่เลี้ยงดูเขาก็จะโตแบบแกรนๆนี่ครับ สภาพต่างกันลิบลิ่วเลย กับต้นที่3เหมือนกันเลย แตกใบอ่อนออกมาแล้วก็เป็นเพสลาดแต่ว่า ก็เป็นลักษณะที่ โตไม่ขึ้นแกรนมาก โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูต้นที่ รองก้นหลุมด้วยมูลไส้เดือนแล้วก็เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาหลังจากเจอไก่ป่ามาเขี่ยราก เรามาถึงทุเรียนต้นที่มีปัญหาไก่เขี่ยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราดู เบ้าทุเรียนเดิมเขาจะอยู่ระดับนี้แล้วก็ดินเนี่ยต่ำกว่าก็ประมาณ1นิ้วที่ผมเคยบอกไว้ว่าเว้นระยะเบ้าไว้1นิ้วเพื่อที่ให้รากเขาหายใจได้ ทีนี้ในส่วนที่โบไปที่ไก่เขามาเขี่ยรากลอยอยู่งี้เราก็จำเป็นที่จะต้อง เอาดิน รอบๆนะครับ เพราะว่าดินรอบๆเนี่ยจะเป็นดินที่ ผสมกับฟางข้าวผุพังเรียบร้อยก็เป็นหน้าดินที่ร่วนซุย เอามากลบไว้ กลบรากเขาไว้อย่างนี้ บางๆ หลังจากนั้นก็จะนำเอาเศษฟางที่ เอาออกเมื่อวานซืนนะครับ เอามากลบไว้รอบๆโคนแต่ จะไม่กลบ กว้างเหมือนแรกๆ จะกลบรัศมีรอบๆโดยรอบเนี่ยประมาณคืบหนึ่ง นะฮะกลบไว้ประมาณคืบหนึ่งเพื่อที่จะปิด รากของต้นไม้ต้นทุเรียนไว้ แล้วผมก็ตัดเอาสแลนเนี่ย เล็กๆเป็นรัศมีเพื่อที่จะคลุมเอา ฟางไว้ไม่ให้ไก่มาเขี่ยแค่นี้ ประมาณคืบเดียวข้างละคืบนะครับ คือเราตัดประมาณนี้แล้วก็ผ่าที่จะสวมสแลนเข้ามาไว้ หลังจากนั้นก็จะเอาเชือกเนี่ยมามัดตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้เขาปลิวหรือไก่มาเขี่ยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น นี่ก็คือการรักษา รากของทุเรียนที่ไก่ป่ามาเขี่ยเหตุผลที่ผมตัดสแลนแล้วก็คลุมไว้แค่นี้คือรัศมีคืบแต่ละด้านเนี่ยประมาณคืบหนึ่งห่างจากต้น ก็เพราะว่าผมต้องการให้หญ้าเนี่ยเขา เลื้อยมาคลุม ให้มากที่สุดสุดท้ายก็คลุมรอบต้นทุเรียนเลยเพื่อที่จะรักษาความชื้นมาแทนสแลนที่เรา ทำไว้นั่นเองหลังจากนั้นเราก็ตัดหญ้าเป็นปกติก็จะเป็นลักษณะ เหมือนต้นนั้นนะครับ เหมือนต้นนี้ที่หลังจากเอาสแลนออกหลังจากนั้นหญ้าเขาก็มาคลุม เป็นที่เรียบร้อยพอเราตัด ปุ๊บ ก็จะเหลือแต่หญ้าที่คลุมหน้าดินช่วยรักษาความชื้นแล้วก็เวลาให้ปุ๋ยก็ไม่ถูกชะล้างออกไป เรียบร้อยแบบนี้ก็ ป้องกันปัญหาทั้งแสงแดดแผดเผาแล้วก็ไก่มาคุ้ยเขี่ย เป็นไงครับทุกคนนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ ไร่ใจดีนำมาแบ่งปันแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในไร่ของเรา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ที่นี่ทุเรียนโพนเพ็กทุเรียนอินทรีย์ไร่ใจดีจังหวัดขอนแก่นขอบคุณครับสวัสดีครับ